สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาเจออีกครั้งกับ Easy Easy หกสามเก้าห้า นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนี่เห็นไหม ตัว plate นะครับของ MG HS ซึ่งอันนี้เป็น plate แบบ ของโรงงานนะครับเนี่ยสังเกตดูได้นี่ Mg G New Accessory นะครับนี่ ตามนี้เลยนะ plate จะวางตรงไหน วางตรงนี้ นี่ ประมาณนี้ นะครับ อ่าประมาณนี้ก็ มีคู่มือติดตั้งมาให้ด้วย นะครับนี่หน้าตาประมาณนี้ ว่าจะต้องติดตั้งอะไรยังไงมีผ้ามีดินสอมีคัตเตอร์คัตเตอร์ไว้ลอกกาวออกนะครับแล้วก็ วัดตำแหน่ง ที่จะ ที่จะทาบติดลงไปนี่สามสิบเจ็ดมิลสามสิบเจ็ดมิลซ้ายขวา นะครับประมาณนี้ อืม สามสิบเจ็ดมิลเหรอจากตรงนี้เหรอ ดู ดูก่อนอ๋อจากตรงนี้นะครับขอบนี้ จากขอบนี้สามสิบเจ็ดมิล เดี๋ยว เอาตัวนี้วัดหน่อยดีกว่านี่จากตรงนี้เนาะสามสิบเจ็ดมิลวัดไปครับนี่เขาให้เอาวัดตรงนี้เพื่อจะวางเป็นขอบ เออ เพราะนั้นก็เดี๋ยวเอาดินสอขีดได้นะตรงนี้ จะได้มองเห็นครับว่า เราจะวางไว้ในตำแหน่งไหน นะครับสามสิบเจ็ดมิลนะ วางหน่อยสิ ประมาณนี้เนาะดูสิ สามสิบเจ็ดมิล ปึ๊บอืมอยู่ประมาณนี้ ไฮไลท์ไปละ สามสิบเจ็ดมิลตรงนู้นนะครับ ตรงนี้เห็นไหม เดี๋ยวลองวางดิมันตรงจริงหรือเปล่า นะครับประมาณนี้ดูสิ สามสิบเจ็ดมิล แล้วผมโรคจิตด้วยนะคือมันจะต้องตรงเป๊ะๆด้วยนะไม่งั้นจะโรคจิตมาก ทาบดูสิ อ่าแถวๆนี้ อ่า เดี๋ยวลองเทียบสามสิบเจ็ดมิลตรงนี้ นี่ อืม ได้อยู่ เพราะฉะนั้นผมจะเริ่ม mark ตรงกลางตรงนี้ เวลาแปะจะได้เห็นชัดๆว่าเราวางอยู่ตรงไหนนะครับ นี่ มันจะได้ไม่เคลื่อน ประมาณนี้ ได้แล้วนะเห็นไหมผมมาไว้แล้วเนี่ยตรงนี้ อันดับแรกก็คือพื้นที่ตรงนี้ต้องสะอาดนะครับเบื้องต้นเนี่ยผมใช้ผ้าเช็ดไปแล้ว นะครับเช็ดอีกที นะครับแล้วก็ ลอกตัว ตัวกาวออกอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงเอาคัตเตอร์ก่อน อ่านะครับจากนั้นเราก็ลอกกาวออก อ่า ลอกกาวออก กาวก็เป็นกาว สาม เอ็ม มันก็ไม่ทำลายสีรถนะเวลาที่เราลอกออกนะครับ พวกนี้มัน ลอกออกได้ ถ้าเป็นพวกกาวสองสองหน้าโนเนมอะไรพวกนี้ก็อันตรายเวลากาวมันแข็งแล้วเนี่ยมันจะ มันจะติด แข็งแบบ เป็นพลาสติกแข็งไว้เลยอ่ะ ไม่ work นะครับ จะใช้อะไรติดตัวสีรถก็ ต้องใช้พวกเทปกาว สาม เอ็ม เรียบร้อย นะครับสังเกตดูนะรอย mark ตรงนี้กับตรงนี้นะผมวางไว้นะครับ เข้ามาในระยะ วางก่อน ตรงแล้วนะ โอเค ขอเทียบก่อน ตรงแล้วเปล่า โอเคนะครับ ประมาณนี้ยังไม่แตะนะผมยังไม่กดลงไปเพราะผมจะวัดก่อนว่าที่ผมวางไปนั้นตรงเป๊ะจริงไหม อย่างที่ผมบอกนะผมค่อนข้างจะโรคจิต <laughs> สามสิบเจ็ดมิล อืมได้อยู่นะ อืม เรียบร้อยผมว่าตรงแล้วนะครับถ้างั้นผมจะเริ่มแปะ อืม ลงไป เสร็จแล้วเห็นไหม ทุบซะหน่อย ให้กาวเข้าที่นะครับนี่เรียบร้อยแล้วเห็นไหม ลูดผ้าซะหน่อย ให้กาวมันอยู่ ปึ๊บลูดหน่อยครับ เอามือลูดเดี๋ยวมือแหก ปึ๊บ เรียบร้อย เช็ดคราบดินสอจบแล้ว เสร็จเรียบร้อยครับเป็นไง สวยไหม เวลาที่เราแบบว่าวางของหรืออะไรเนี้ยเผื่อพลาดนะมันจะได้ไม่กระแทกโดนไม่งั้นเดี๋ยวสีรถพังนะครับนี่อยู่แล้ว ทีนี้ก็คือรอให้กาวเนี่ยเซตตัว สำหรับตัวกาว สาม เอ็ม ก็ประมาณสักสิบกว่าชั่วโมงก็พอแล้วนะครับห้ามโดนน้ำมันก็จะโอเคแล้ว นะ ก็ฝากไว้แล้วกันครับเพื่อนๆถ้าชอบนะกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์นะครับเป็นไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อนๆจะได้ทราบผมมีการอัปเดตคลิปแล้ว นะเรียบร้อยเห็นไหมสวยไหม นี่ ก็ดู บึกบึนมากขึ้นนะเนี่ยถ้าสังเกตดู นะครับถ้าคิดว่าจะชน ก็ก็ไม่นะที่เห็น พอดีอ่ะ นะครับเห็นไหม ไม่โดน ไม่โดนนะครับ ก็ประมาณนี้เสร็จแล้วฝากไว้สำหรับกันนะครับสำหรับ Easy Easy หกสามเก้าห้า นะถ้าเพื่อนชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ไปไม่ได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อได้ทราบผมมีการอัปเดตคลิปนะครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม Easy Easy หกสามเก้าห้า ไปแล้วครับสวัสดีครับ